อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ลูกชิ้นปลาครับกินให้เจ๊งอ่ะ
อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วในกระเพาะ
สิบสิบกว่า
เนี่ยดูเขากินเก่งไหมอ่ะ
กินเยอะที่สุดที่กูเคยกินเลย
ตั้งแต่เกิดมานะ
เออ
ทุกคนเลยปะ
ใช่
เกิดมากูไม่เคยเห็น
กูไม่เคยกินลูกชิ้นเยอะเลย แล้วกูก็ไม่เคยเห็นบอกว่าเอาเส้นใหญ่น้ำลูกชิ้นห้าสิบลูก
กูไม่ไหวแล้ว จะงองแงด้วย
ไม่ค่อยมีความสุขเลย
แล้ววันนี้นะฮะพวกเราช็อคเกอร์บอยกินลูกชิ้นทั้งหมด สองพันห้าร้อย ลูก
คนพันเสือ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่พบกับรายการคนพันเสือ วันนี้เสือมากินปลา
วันนี้เสือไม่กินเนื้อครับเสือกินปลาครับวันนี้พบกับร้าน
จันหลุยไง คุณหลุยครับผม
คุณหลุยวันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ลูกชิ้นปลาครับกินให้เจ๊งอ่ะ จริงๆมันเหมือนมีสองเจ้าแถวเนี้ยที่บุฟเฟ่
ประชันกันเลย
อ่ะจริงๆมีสองร้านแต่ว่าผมเลือกมาร้านนี้เพราะว่าไม่มีใครรีวิวร้านนี้ผมไม่บอกว่ากี่ลูกแต่ว่าผมจะกินจนกว่าผมกินไม่ได้แม้แต่เม็ดเดียวผมจะใส่สุด
จนกว่ามันจะยัดไม่เข้า
อ๋อวันนี้กินจั่ว
งานนี้มีพังจันหลุย
เอาเอาเจ๊งนะ
อะไร
กินแล้วก็ขี้ออกมาเหมือนปลาทองแบบเป็นเม็ดอะบุ๊บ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 
มาถามความมั่นใจก่อนเถอะวันนี้คุณคิดว่าคุณจะกินได้
อ่า challenge ตัวเองดีกว่า
สิบ
สิบบุฟเฟ่ที่อะไรไม่กินสิบ
สี่สิบได้ไหม
สี่สิบเลยเหรอ
ขอแล้วสี่สิบลูก
อ่ะได้อ่ะสี่สิบอ่ะพอไหวอยู่
แม่สิบลูกไปกินบอลโยนะบอกซอย ตีต่ำห้าสิบไว้ก่อน
โอ้โหมากกูสิบเอง
เออเอาตีต่ำไงกูตีต่ำไง
ห้าสิบนะ
นี่นี่
กูจะเอาให้ถึงแปดสิบไม่ก็ร้อย
แต่ตอนแรกคุยกันหลังบ้านว่าสามร้อยลูกเลย
บอกก่อนนะขอบอกอีกนิดนึงนะจริงๆมีสองร้านนะทุกคนรู้อยู่บุฟเฟ่ทั้งคู่ฝั่งนั้นอ่ะมีมียูทูบเบอร์ดังมารีวิวแล้วแต่ที่นี่ไม่มีอ่ะ อันนี้ร้านเปิดนานนะ
เปิดประมาณหนึ่งหนึ่งเดือนครับ
หนึ่งเดือน
เป็นบุฟเฟ่ลูกชิ้นปลานะครับลูกชิ้นปลาเนี่ยมีแปดชนิดมีทางเกี๊ยวปลานะครับใส่ใส่ใส่ในชามนะครับแล้วก็เต้าหู้ปลาหือกล้วยลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นหมูแคะเต้าหู้ลูกชิ้นหมูแคะแคะกรอบแล้วก็เกี๊ยวครับกินจนกว่าจะอิ่มตักกี่ชามก็ได้กินร้อยชามก็แปดสิบบาทกินพันชามก็แปดสิบบาททานไม่อั้นเลย
ผมกินจนเจ๊งได้ไหม
ได้ไม่เป็นไรกินเลย
อ่าโอเค
ได้มาเลยจ้ะ
ได้ กินจนเจ๊งนะวันนี้เราระดับโลกอะเซอร์ไพรส์โดนไปสามสิบนั่งนิ่ง
อันดับแรกคือสั่งก๋วยเตี๋ยวผมเอา <coughs> บะหมี่ต้มยำไม่ผักครับโอเคเขาได้ยินกูบอกว่า
ได้ยิน
นี่ครับของเพื่อนมาแล้วครับนี่
อะไรนะ
ใหญ่น้ำครับ
เฮ้ย ของเคเหรอ
ของเคก็เฮียไม่ใช่หรอไอโด เป็นไงครับ
อันนี้คือของกินเล่น
ไอโดดูดคำเดียวเส้นทั้งหมด
อันดับแรกกูเอายี่สิบก่อน
อ่ายี่สิบนะ หนึ่งนะ
สองสาม
สาม สี่ห้าไม่กินอย่างอื่นแล้วมั้งห้าแล้ว
ไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวแบบนี้หรอมีแต่ลูกชิ้น น้ำซุปอะกูโอเคแต่ลูกชิ้นกูรู้สึกเฉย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 ๆแบบเออก็ก็กินได้ก็ลูกชิ้นอะ
ส่วนของกูไม่สนอ่ะ ผมเน้นกินเยอะ
ความหมายผมก็คือร้อยเหรอ
เน้นอิ่ม เน้นอิ่ม ใช่ถ้าเรา challenge ผ่านแล้วรอบหน้าเรามีกินจุอะไรกัน
เฮียอะไรพวกกูกินเก่งไง
ถ้ารอบนี้ร้อยใช่ปะ
ฮะ
รอบต่อไปผมไปอีกเก้าหนึ่งที่นี่เขาแข่งกันราคาเท่ากันเลย
ของกูไงที่เป็นต้มยำต้มยำเผ็ด ลูกชิ้นก็กินได้ สำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบกินลูกชิ้นแบบกู
ลูกชิ้นถือว่าทั่วไป
เออคือกินได้ไม่ไม่ได้ขี้เหร่หรือว่าไม่ไม่ได้โดดเด่น
ไม่ไม่ ไม่ใช่ว่าแบบ ไม่ใช่ว่า
แต่อันนี้อร่อยว่ะลูกชิ้นกรอบเนี่ย
ไอ้กรอบอร่อยอะ
อืมอืมกรอบเนี่ยอร่อย
ไม่ใช่ว่าแบบพอบุฟเฟ่ต์แล้วคุณภาพจะต่ำอะไรขนาดนั้นมันกินได้นะก็ลูกชิ้นทั่วไปอ่ะ
มึงเอาลูกชิ้นกรอบมาปะเนี่ย
ไม่เอามา
เอาไหมอ่ะ
มามา
ตัดทรัพยากรเป็นหนึ่ง
มึงเทคืนมันไปเลย
โอ้ไม่เทถ้าเทเอาอันนี้
มึงเทเลย
อ่า
ใช่ป่ะลูก
อร่อย
กรอบอร่อยวะ
ชิ้นกรอบอ่ะเออ
เออ
กรอบไม่รู้
มึงแก้ไขคำพูดดิ ที่มึงบอกตอนแรกบอกปกติ
อร่อยครับ
กูว่ากูน่าได้แค่นี้ว่ะสามห้า
กูเริ่ม
อะไรจริงเหรอ กูกำลังเริ่มต้นเลยล่ะ
กำลังอยากสั่งเพิ่มอีกหรือเปล่า
ทำไมมึงกินหมดเร็วจังวะ อ๋อกินทีสองลูกเลย ถ้าลองคิดกินก๋วยเตี๋ยวปกติห้าสิบบาทถูกป่ะอันนี้เพิ่มอีกยี่สิบสามสิบได้กินลูกชิ้นแบบแบบไม่อั้นก็โอเคนะกูว่า ถ้าสมมติวันไหนที่อยากอยาก
ของแท้ดูหมดแล้ว
ยี่ห้าผมไปแล้วครับ
หมดแล้วยี่สิบห้าอันนี้สองอันที่เขาให้มาตอนแรกอันนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วในกระเพาะ
อันนี้ของแถม
โอ้โหน้อย
สิบสิบกว่า
เนี่ยเดี๋ยวคนกินเก่งอะไรเงี้ย
อ่าพี่พี่ไม่ไหวแล้ว
เอาตรงป่ะกูเริ่มอิ่มแล้วด้วยเนี่ย
เป็นแบบนี้
ไม่คุ้มหรอกว่ะเราอะ รอบสองแล้วมาละ
ยี่ห้าครับ
โอ
ยี่ห้า
้ น้ำแห้งมาแล้วกินน้ำมา
ยี่ห้าครับ
ตอนนี้คะแนนรวมไปเท่าไหร่ห้าสิบใช่ไหม
ถ้าหมดนี่ก็ห้าสิบเติมสิบ
โอเคยังอยู่ที่เดิมอยู่ป่ะ
ก็ ประมาณยี่สิบแรกเนี่ยเหลือสามกินไปสิบเจ็ดแล้ว
อ่าอ่า
ไม่ไหวแล้วด้วย
พี่อะ พี่เอามายี่สิบเหลืออะไร
น่าจะสิบกว่า
เอ้ยอย่ามาอิดออดเดี๋ยวอาร์ตนี่ส่วนของผมเอามาสามห้าเหลือห้าลูก
โอเค
ไอ้ไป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 ตักเพิ่ม
ไปแอบคายได้ไหม
ไม่ได้
ผม โด อีเตเลิร์
ชื่อไม่คุ้นเลยว่ะพี่
มาใหม่มาใหม่ตัวนี้
เอาเอามาใหม่เหรอเอามาอีกกี่ลูกเนี่ย
เฮ้ยโอเคมาแล้ว
ห้าก่อน
เฮ้ยอะไร
คนเยอะเกรงใจเขา
มึงบอกเท่าไหร่ห้าสิบนี่เพิ่งยี่สิบห้า
ผมตามเก็บยอดได้อยู่แล้วมึงเอ็มยัง
ไม่เอา
เส้นใหญ่แห้งเหรอ
ใหญ่น้ำ
อ๋อใหญ่น้ำแต่มันดูดไปหมดแล้ว
ดูดดูด อร่อยที่สุดกูให้อันนี้ว่ะ กินง่ายสุด
อ๋อลูกชิ้นแคะลูกชิ้นแคะ สารบอแลกอยู่ในตัวมึงโคตรเยอะตอนนั้น
ตากูเริ่มลาย หยอกเล่นหยอกเล่น
ลูกสุดท้ายสามสิบห้าลูก
ผมขอท้าชนทั่วประเทศ
ไปท้าใครเขาอีกอะ
ใครที่เป็นนักกินอ่ะ
นักเลงไปเรื่อย มึงก็ไม่ได้กินเก่งเบอร์นั้นหน่อยลูก
มึงก็อืดแล้วด้วยตอนนี้
แต่กูว่าโดนถึงร้อยมันเนี่ย
กระเดื่องยากหน่อย
ผมเอาจริงผมสู้เพื่อช่องอยู่แล้วเพราะผมท้าชนช่องอื่น
จับยูทูบเบอร์มานั่งโดนลูกชิ้นไง
หยุด
มาถ่ายกับผมพี่พกเงินมาแค่แปดสิบป่ะ
เริ่มเบื่อแล้ววะ เบื่อรสชาติแล้วถ้าของอร่อยกินไม่มีเบื่ออยู่แล้วกินได้เรื่อยๆที่นี่ด้วย
ที่อื่นนะ อ๋อ
กินได้เรื่อย
เริ่มตามน้ำเยอะ เริ่มดูดน้ำลายนะพี่ น้ำลายเริ่มผลิตช้า
เอามากี่ลูกเนี่ย
สิบห้า
สิบห้า
จริงแบบไม่รู้
ห้าสิบ
เท่าไหร่
เมื่อกี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
กูไอ้กูไม่ยอมหรอกช็อกเกอร์บอยมันอยู่บนหลังอยู่แล้ว
ต้องกินลูกชิ้นเก่งเหรอ
ผมอยากแข่งไงนี่วะ
อ๋อครับ
เนี่ยสงสารเลยเหรอ
ไอ้แบงค์อะ
แบงค์ไหน
แบงค์ช็อกเกอร์บอย
ท้ากันเลย
จะกดแม่ง
มึงโทรไปดิ บอกทำไมอ่ะ
ท้าใครได้เฮียไม่รู้จักใครสักคนละ ทำมาหลายปีแล้ว
ดูหน้าร้านเนี่ยคนโคตรเยอะพักเที่ยง
คนบางแคเซียนลูกชิ้นนะผมบอกให้นะ
ผมเสริมมาอีกสิบนะบอกไว้ก่อนตรงนี้
อ่า
อืมขาดอีกห้าใช่เปล่า
ไข่สิบห้า มึงอ่ะมึงอ่ะ
ออกจากแก๊งไป
กินลูกชิ้นไม่เก่งเข้าไปไอติม
กินเยอะที่สุดที่กูเคยกินเลยล่ะ
ตั้งแต่เกิดมานะ
อืมใช่
เออจริง
ทุกคนเลยปะ
ใช่
ตั้งแต่เกิดมากูไม่เคยเห็นใครสั่ง
กูไม่เคยกินลูกชิ้นเยอะไหน แล้วกูก็ไม่เคยเห็นบอกว่าเอาเส้นใหญ่น้ำลูกชิ้นห้าสิบลูกไม่มีหรอก ไม่มีหรอกใครเขาจะให้ผมวะ
อย่างมากก็พูดพิเศษเครื่องพิเศษเส้น
อิ่มวะของกูพอนะกูห้าสิบกูครบแล้ว
กูกูครบแล้วห้าสิบ แต่กูจะทำลาย
โอ้ มึงพูดว่า
เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
กูจะเอาให้ถึงแปดสิบไม่ก็ร้อย
แบบนี้ดีกว่า อ่า
งดกินก๋วยเตี๋ยวหนึ่งเดือนแล้ว
โอ้โหยัดเข้าปากไม่ได้เลย
เอสแต่ช่วยย่อยมึงมึงกินเอสไปเถอะ
กูไม่ไหวแล้วแบบจะอ้วกแล้ว
เนี่ย
โอ้ยอย่างนั้นไม่น่าเกลียดก็แค่ในชามให้หมดก่อน
ไม่ค่อยมีความสุขเลยวะ จัดไป
แต่คนมาเรื่อยๆเลย
ก็คือจะไม่เอาแล้วเหรอ
กูซัดอีกสิบขึ้น
เฮ้ย
โอ้ไม่ไหวแล้วจะงองแงแล้ว
ไอ้อาร์ตกินให้หมดไอ้เหี้ยอย่างน้อยที่สุดอะรับผิดชอบในชามตัวเองเว้ย
เออเฮียน่าเกลียดไอ้สัตว์แม่กูเลยมึงมีปัญญาหาตังค์ได้ห้าบาทไอ้สัตว์
เหี้ยเดี๋ยวเขาปราบ เออ ไม่รู้ว่าลูก
แล้วเวลาด่ากูบอกให้เขาไม่เคยด่าใครเป็นคนนะเว้ยเขาด่าระบบ
เย็ดแม่ เหี้ย
พวกช็อกเกอร์บอยมันกินไม่หมด
ไอ้เหี้ย
อย่างเงี้ย
แล้วเป็นเหี้ยอะไร
เดี๋ยวดูรอดูดีกว่า
เติมน้ำด้วยนะอย่าลืมบอก
กูว่ามันเอามาแค่แบบห้าหกลูก
แล้วมาขิง
ไอ้ผมผมเตยดีนะอยากกินแบบนี้นะไม่มีความสุขเลยวะ
อันนี้เอามาทั้งหมดสิบห้าก่อน
อ่า
อืมลื่นขึ้นเยอะ กลับเย็นได้ป่ะวันนี้ กินมาประมาณสามลูก เริ่มอยู่แล้ว เอาใจช่วยผมด้วยนะครับ
ไอกินมากี่ลูกหกลูกไอ้เหี้ย
เตรียมเตรียมเตรียมเลย
เว้ยออกตังเองเลยเหี้ยกินหกลูกเองไม่คุ้มเลยเหี้ย
ช่วยโดกินไหม
ไปไปตักเพิ่มเลยขอขอ
แม่งตัก
ขอสักยี่สิบ
ตักนี่ดีกว่า
นี่ <laughs> เอาออกไป
ช่วย เอาออกมา ที่บ้านผมกินได้อย่างนี้เป็นร้อยอ่ะ
ลูกชิ้นเหรอ ลูกชิ้นเหรอ
ใช่ เนี่ยคุณเริ่มไม่เห็นรอยยิ้มผมแล้วแต่ว่าผมเริ่มผมเริ่มเอาจริงแล้วไง
เฮ้ยไปไหนมา
ความสุขเริ่มหายไปแล้ว
คิดมาสามสองสามสี่ปีถ่ายพันเสือไม่เคยมีที่อะไรเครียดสักตัว ไอ้โดมกินไปสามร้อยลูกแล้วเหรอตายแล้ว
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งหน้าวันนี้ช็อกโกบอยกินไปได้ทั้งหมด สองพันลูก
สองพันนี่ ร้อยเดียวไม่ถึง
ถึงถึงร้อยมึงกับกูก็ร้อยแล้ว
กูไปกูกูไปอาร์ห้าสิบห้า
บอกลุงมันของคนห้าห้าเหรอ
ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์
จริงไหมเนี่ย
ยี่สิบนี่ก็เยอะแล้ว
มีมีอะไรตบอีกว่าวะ
กะเพราป่ะโด
หิวเลยวะได้กินกะเพรา
กะเพราลูกชิ้นไหม
อ่ะมึงดูท้องกู
โอ้
ไม่เอาไม่เอาสะดือนะ
แล้ววันนี้นะฮะพวกเราช็อกโกบอยกินลูกชิ้นทั้งหมด สองพันห้าร้อย ลูก
หลอกคนดูหาภาพหามา
กูกินได้ห้าสิบสาม
ผมสามเจ็ด
ไออาร์ตอะสถุนยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ห้าสิบเก้า
เอาว่าเฮียสามพันลูกครับผม
สองอ่ะสองร้อยป่ะ เท่าไหร่
พ่อมึงดิร้อยเจ็ด
ร้อยเจ็ดสิบลูกครับ เลี้ยวอยู่
อ่ะกูบอกก่อนว่าตอนแรกก่อนที่จะมาถ่ายไอโดว่าเอางี้ไหมตั้ง challenge เลยสามร้อยลูก สี่คนพ่อโดนป่าหัวโต
ไม่แต่แค่นี้ก็เฟี้ยวแล้วไอ้เหี้ยพวกพี่เขาแจกร้อยกับลูกเลยวะ
เออ
พวกพี่เขาเนี่ย แดกลูกชิ้นน่ะ
ไอ้แก๊งนี้มันกินลูกชิ้นโหด
เท่ๆนะ
เต้กินแป๊บเดียวสิวขึ้นหัวเลย
เย็ดแม่
อ่ะผมบอกก่อนรสชาติเรารีวิวกันเรียวๆแล้วกันผมว่ามันไม่ได้อร่อยเบอร์นะมันกินได้ในราคาแปดสิบบาทอะ
ลูกชิ้นทั่วไป
ลูกชิ้นทั่วไปก็เนี่ยอยู่แถวโลตัสบางแคคุณ search ก็เจอ Google Map อะ
แต่อยากวัดจริงๆว่ะ
อยากไว้ก่อน
ว่าใครกันรู้จักใครมั่ง
เอออยากวัดใครแบบลองเทคไม่คัดอะแบบซัดกับผมอะ
อ๋อ ไลฟ์สดดีกว่าถ้างั้นอะใช่ปะล่ะ
เออไลฟ์สดเยอะไม่เคยมีนักกินอยู่ไหนไลฟ์สด
มี <laughs> ไม่รู้ต้องมีดิเฮีย
ไม่มีไม่มี
มึงจะหาว่าเขาตอแหลไปเลย
ไม่ไม่ไม่เออ
เฮีย มึงนิสัยไม่ดีเนี่ย วันนี้ช็อกโกบอยลาไปก่อนครับและนี่คือรายการคนพันเสือ
กินจนเป็นหน้าลูกชิ้นเลย
แบลทำไมเนี่ย
ไอ้เต้าลูกชิ้น